คราวนี้เราจะทำปีกหมวกนะคะ หันด้านหลังของหมวกนะ ด้านหลังของหมวกนะคะ เราก็ขึ้นตรงนี้เลย ก็จะขึ้นตรงนี้แหละมุมนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวป้าขอล็อกไว้ ล็อกไหมไว้ทีหนึ่งนะ แล้วก็พันหัวเข็ม แล้วก็ขยับมาสองหลักค่ะ หนึ่ง สอง ลงหลักที่สามนะคะ ลงเป็น F ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ ลงไปทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ สอง สาม เจ็ด พอได้ เจ็ด F แล้วนะคะ นับไปอีกสองหลัก หนึ่ง สอง ลงหลักที่สามนะคะ แทงลงไปแล้วก็ทำเป็น X ค่ะ เอาไปไหมที่เหลือมากิน X X เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จก็นับไปอีกสองหลักค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ลงหลักที่สาม ทำเป็น เจ็ด F ค่ะ หนึ่งช่วงลายจะเป็น เจ็ด F แล้วก็ขั้นด้วย X เจ็ด F แล้วก็ขั้นด้วย X แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อแถวที่สองนะคะ